เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี่นะครับ อยู่กันอีกครั้งครั้งนี้กับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds นั่นเองครับผม ถือว่าเป็นหนึ่งในโหมดสนุกของเกมนี้เลย อีกอันหนึ่งก็ว่าได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะสามารถ รังสรรค์เพลงออกมาในรูปแบบที่เราต้องการได้หรือไม่จะออกมาดี จะออกมาแย่ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นต้องหาคู่ต่อสู้ให้เจอก่อน อัปเดต patch ใหม่มา ก็อยากจะเล่นตัวใหม่นะครับ หวังว่าเราจะได้นะ บางทีแบบ มัน patch ใหม่มานั่นแหละ เราอยากเล่นมากเลยครับ แต่มันไม่เคยได้หรือมันไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นเรื่องเศร้าของ โหมด battlegrounds เหมือนกัน และอย่างคนที่ไม่ได้เติมไอ้ part ขึ้นไปอะครับ ที่ทำให้จาก 2 กลายเป็น 4 นะ คุณจะเจอตัวได้แค่ 2 ตัว มันน้อยมากเหลือเกิน เนาะต้องทำใจต้องทำใจสายฟรีต้องทำใจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายฟรีอย่างเราจะสามารถได้อะไรบ้าง <laughs> โทคิเหรอ แมวเหรอ มีโจรสลัดเมอร์ล็อกเครื่องจักรมังกรแล้วก็ปีศาจ นี่คือตัวที่มีให้เล่น เอาอะไรดีอะ แมวมันก็เจ๋งแหละ TS ของเราอะแต่ว่าผมเอาเป็นโทคิดีกว่า อยากลอง อย่างน้อยความสามารถเขาก็โอเคไง รีแล้วได้ระดับที่สูงกว่า happy เลยอย่างนี้ มา ตอนแรกหวังว่าจะได้โทเค็นนะ ไม่ได้
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
พร้อมก็ได้ <laughs> เอาอะไรดีล่ะ โอ้เจอ AFK ถ้าเจอ AFK ผมซื้อแล้ว ถือไว้บนมือครับ เจอ AFK ยังไงมันไม่มีตัวอะไรอยู่แล้วไง และการที่เราถือไว้บนมือเนี่ยก็เพราะว่า เราอยากให้การลดเงินมันเป็นลดในตาที่2จะดีกว่า เพราะตาแรกยังไงอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้นอกจากการกด refresh อยู่แล้วจริงไหมครับ
ใครนะข้าเชียร์เจ้าอยู่
แล้วเราก็จะแบบ มันจะเสียเปล่าใน turn เนี้ย ใน turn ต่อไปอ่ะ เพราะว่าเราจะมา refresh ฟรีสักทีหนึ่งผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบนี้แล้ว
แพ้
เราทำการ
รวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
กด อัพขึ้นไปใช่ไหม แล้วเราค่อยโยนครับ ทำให้มันกลายเป็นจ่ายแค่6จะดีกว่า เดี๋ยวเราก็หาเวลา Refresh โรงเตี๊ยมเพิ่ม minion 1ตัวจากระดับโรงเตี๊ยมขั้นสูงกว่า ก็ถ้าเราจะ refresh สักครั้งหนึ่งนะให้เราทำการกดอันนี้ขึ้นไป
ข้าเคยเสิร์ฟเครื่องดื่มให้เดทไนท์ด้วย น้ำกลายเป็นน้ำแข็งคามือเขาเลย
จ้า โอ้โห stat สูงจริงๆ ไอ้เจ้าผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนนะ โห hero power นี่แบบว่าเน่ามากเลย แต่ตอนนี้มันพัฒนาให้ดีดีเลยแหละ ต้นเกมนี่คือ stat โหดมาก
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะมอบดีไหม แต่ตัวที่มันโชว์มาข้างหน้านี่มันก็โอเค ระดับนึงอะแต่ไม่ได้แบบว่าที่สุด โจรสลัดตัวหนึ่งแต่ตอนนี้เขาคงเพิ่มแล้วล่ะ เข้มๆไปดีกว่า <coughs> 3 ดาวไปเลย อันนี้เข้ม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 มากเลยอะ ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยอะ แต่ตาต่อไปต้องซื้อขายซื้อขายแล้วนะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ต้องทำแล้ว คือข้อได้เปรียบคือเราได้4ดาวมาก่อนเลยตัวหนึ่งละ อุ้ยพ่นปาดตาย ไม่ว่าเราเล่นยังไงเราน่าจะแพ้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราก็โดนเข้ามานะ แต่ไม่ต้องกังวลครับ
ต่อสู้กำลัง
ตานี้สิ
เดือดเลย
ผมไม่กดความสามารถยังได้เลย เพราะว่าตัวที่มีก็แอบใช้ได้เลย โดยเฉพาะเจ้าตัวเนี้ย จะเล่นเมอร์ล็อกก็ได้แต่ว่าผมแบบใจมันแบบออกแนวอยากไปมังกรนะ จะ refresh ไหม 4 ดาวตอนนี้ผมยังมองไม่ค่อยออกว่าอะไรดีนะ แต่กดก็ได้อะ อุ้ย combo โอเค ดีขึ้น มาก <laughs> ดีขึ้นมากเลย เจ้านี่แอบเก่งนะ มันใช้กับตัว divine shield ได้เป็นอย่างดี แล้วเราก็มีมังกร divine shield พอดีเลย
ทำต่อไปนะเพื่อน
ถ้าสมมติว่าออกแบบมาดีๆนะ ตีป้องแป๊กป๊อกแป๊ก อุ้ย แต่ stat มันก็เอาการเหมือนกัน ว้าย ถ้ามันไปยุ่งตัวนั้นก่อนอ่ะ อันน่ะไม่เอา นั่นแหละ ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าลดดาวได้เยอะเอาการโจมตีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ส่งผลให้เราใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ โดนมา5 damage
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
หยิบเจ้านี้มาก่อน ตอนนี้ FK น่าจะโหดแล้วล่ะ
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โกกลับเบอร์เหรอ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ จริงๆ เมื่อกี้ผมน่าจะอัพดาวขึ้นไปเลย เพื่อความเข้ม แต่ว่า เราเอาแบบ ความเป็น divine Shield ให้มันเด่นๆไปเลยดีกว่า เจ้าตัว 36 ของเราก็จะ stat สูงเลย ตาหน้าผมคงจะ อาจจะอัพดาวขึ้นไป ถ้าสมมติว่า ไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้น ตอนนี้เราอยู่ที่โหล ก็ประมาทไม่ได้อะตาหน้าผมอาจจะซื้อเพิ่ม ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร ก็ทุกๆคนตอนนี้ก็ประมาณ 3 ดาวกันแล้ว
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อือฮึโอ้ <coughs> โอเค มันโอเคตรงที่ว่ามันเกิดใหม่ ทำลาย divine Shield stat สูงแล้วเห็นไหม เนาะ วายดันมาตีตัวขวาซะด้วย โอเค เสมอก็ถือว่า happy อยู่นะ
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ตาต่อไปผมแบบมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยว่าจะแพ้ ผมนี่ก่อนแล้วกัน มีอะไรน่าสนใจไหม น่าสนใจมาก ไม่ธรรมดาเลยจริงเชียว จริงอยากหาตัวที่ให้ divine Shield เพิ่มได้นะ จะเข้มมากเลย แต่ไม่เจอเนาะ เอาดาวสูงสุดไว้ก่อนดีกว่า
หยุดตะโกนได้แล้ว
โอเค มี2ตัวละ ทีเนี้ยการ buff ของ ไอเนี้ยจะ buff ได้ดียิ่งขึ้นมากเลย
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เดี๋ยวดูนะทุกคน อย่างน้อย2 2 2 2 ใช่ไหม ก็พอสู้ไหวอยู่นะ อ่ะ ตีเราได้ตีก่อนครับ buff ขึ้นไป พอเขาตีเราเราไม่ตายเราได้ buff อีก แต่พลังโจมตีเขาค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไม่ buff สู้ขึ้นมาแล้วก็ จะแย่แน่ โอ้ ตีดีมาก ตีดีครับ ตีดี โอ้ buff ขึ้นไปอีก โอเค เสมอไปสิ ฮ่าฮ่า เสมอได้อย่างนี้ผมก็ happy ครับ
ยินดีต้อนรับกลับมา
เอาละตอนนี้อัพดาวได้แล้ว
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
แล้วกด Hero Power ฟึบ ฟับ ปั้ง ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ รีทีนึง มังกร หรือ Divine Shield ผมเอา Divine Shield ดีกว่า
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
เพราะตอนนี้ครับ เราต้องเน้นความเป็น Divine Shield ของเราอันนี้ให้ชัดเจนที่สุด ถ้าตาหน้าชนะง่ายๆ ก็อาจจะอัพดาวไปเลย ถ้าตานี้ชนะแบบว่าเราเริ่มรู้สึกว่าทีมเรามันใช้ได้ ผมก็จะอัพดาวเลย เพราะว่าผมจะได้ใช้ความสามารถฮีโร่ตัวนี้แบบหา6ดาวได้ทุกตา ผมว่าอย่างนั้นเข้มมาก อาจจะโชคดีได้คาเลกอส ทุกตา
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ขอบคุณครับ โอเค Divine Shield โอเค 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 โอรา แอบดีนะเนี่ย เพราะว่า1 attack เนี้ยจะตีทำลาย ค่าเขาได้พอดีเลย ถ้าเราตี6 7ได้จะดีมาก เราตีแค่2 3 โอ้เขาฆ่าเราไม่ได้ โอ้โห อย่างนี้เขาเจ็บหนักเลยเนี่ย4ดาว 4ดาว 3ดาว 1ดาว ตัวผมอีก4 12 15 17 16นับไปคิดเลขครับ คณิตคิดไว เราเจอที่ 2
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เอามั่นๆไปเลย สำคัญคือสิ่งนี้ไม่ เกือบจะดีอะเกือบละ อยากมากสินะ อย่างน้อยก็การันตี6ดาว1ตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าตาหน้าเรามีโอกาสได้6ดาวแบบเยอะมากเลย ก็ลองดูครับ เรามาลองดูกัน ทีนี้เรากดความสามารถของฮีโร่เราได้แบบ สบายใจแล้ว ขอแค่รอดจากตานี้ให้ได้ก็ยอดเยี่ยม ของเขาเป็นอะไร ของเขาเป็นเมอร์ล็อก4ตัว อุ้ย ถ้าเป็นเมอร์ล็อกแล้วก็เราอาจจะแย่ก็ได้ เพราะว่า stat เมอร์ล็อกอ่ะมันจะสูง ทั้ง HP ทั้งพลังโจมตี มันจะสูงไปพร้อมๆกัน ถ้าเราเขาได้ buff ดีๆ แล้วก็ถ้ามีแบรนด์อยู่แล้วอ่ะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
มันจะแบบ buff โหดมาก stat จะ over ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ตัวพิษเนี่ยเป็นปัญหาของผมนิดนึงนะ ตัวพิษอะ โอเค ตายละ ถ้าตัวพิษตายแล้วก็ น่าจะแอบสู้ไหวอยู่หน่อยนึง ไม่ มันดันไปตัด การ โอ้ ตีดีครับ ตีดีครับ โอเค ได้อยู่ โอเค ถือว่าเขาลดดาวเราได้เยอะเหมือนกัน แล้วเราก็ได้รับชัยชนะ 11 damage
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอเค
กดดันต่อไปนะ
เปิดเข้าไป
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ขอดูก่อนว่าได้อะไร มันจะได้ เพราะมันมีตัวนี้ให้เก็บอยู่ ไม่ค่อยดีเลยเนาะ ดี เข้ม เข้มอย่าบอกใคร เข้มมากเลยผมไม่เอาละเจ้านี่ อย่าช้า อย่างน้อยให้มันสัก2ครั้ง
เลยจากนั้นส่งไปสักคนสิ
ก็จะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรอะ เงา แค่นั้นจริงๆอะนะ บวก1-1 น้อยเนาะ
สลับ
โอเค อย่างนี้ไปเลยดีกว่า ยิ่ง divine shield หายมากเท่าไหร่ ทีมเรายิ่งแข็งแกร่งครับ นี่มันคือทีม divine shield ชัดๆ ตอนนี้มันใช้สู้ โอ้โห โอ้โห stat ของเขาอัปเกรดครับ โอ้ ปอง ปึ๊ก buff divine shield ทั้งทีม โอ้ stat สูงดีแฮะ ของเราไม่ธรรมดาเลย <laughs> ยิ่งบวกเข้าไปอีกครับ ยิ่งบวกเข้าไปอีกครับ หาเรื่องผิดคนมันจะบวกไม่มีวันจบเลยนะ ตีดีด้วย เขาเจ็บหนักแน่ ถ้าตัว6นั่นแหละ ถ้า7-1ตอนนี้ไม่ตายก็แย่แต่มันตายแล้วล่ะ เพราะมันโดน damage เข้ามาเยอะ ถือว่าเขา save damage ที่ตัวเองจะต้องเจอได้นิดนึงนะ ไม่นิดนะ 6 damage เยอะมากนะ 16 เรานี่จอมขุดทุกคนเลยเนาะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
คาเลกอสก็ยังไม่มาสักที ทีม divine shield นี่มันช่าง สนุกสนานดีจริงๆครับ บัฟมังกรเหรอ แอบโอเคอยู่นะ
ฉลาดเลือกนะเนี่ย เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ได้อีกทีหนึ่งได้อีกรอบหนึ่ง ว่าแย่จัง แต่ละอย่างนี้ไม่ดีเลย โอ้นั่นสิยอดเยี่ยม
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
มันเล่นไม่ทันไง ทำใจครับ ต้องทำใจจริงๆอ่ะ <coughs> ตอนนี้เราแพ้ยับเลย มันเล่นไม่ทันอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้ divine shield หายไปจากทีมเราเยอะด้วย คือมีตัวเดียวจริงๆในทีมเราอ่ะที่สามารถเถียงคู่ต่อสู้ได้ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใกล้ความตายมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ไม่เป็นไร ถือว่าพยายามลดดาวให้ได้มากที่สุด โอ้โห 11 ครับ โดนขุดมา 17 เหลือ 17 เศร้านะ เพราะว่าตอนนี้เราแบบว่า โลภนิดนึงหุ้ยเราเจอศพ
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
เราเจอศพ มังกร ควับปั้งนั่นแหละมันมาแล้วครับ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
หนักมากเลยล่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ เอาอีกตัวหนึ่ง
แขวนอยู่บนเส้นได้
<laughs> ไม่ได้ละ ถ้าได้ก็ดีเกิน จริงไหม จะอัพดาวไหม อย่าดีกว่าเนาะ ผมเอาเวลานี้รีบบัฟทีมได้ละ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
จ้า
เยี่ยม ลูกค้าข้าพอใจ
คงไม่ตายหรอกมั้ง คงจะไม่แพ้หรอก เราสามารถขายเจ้านี้ได้เหมือนกันนะ เพื่อรีอีกทีนึง โอเค ตัวน่าสนใจ เพราะมันมี divine shield อะเป็นมังกรที่มี divine shield ผม happy นะ ตาหน้าผมจะซื้อ แล้วก็อัพ แล้วก็พยายามหา หุ่นยนต์ แล้วก็เมอร์ล็อกพิษ 2ตัวเนี้ย เอามาใส่ให้กับมาเกดอนของผมได้ละ ก็จะโหดขึ้น มันพ่นไฟแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว มี divine shield กลับมาละ โอ้ตีดี <laughs> ชนะใสๆศพอะเนาะ สู้ศพมันก็ประมาณนี้แหละ ดาวนี่มหาศาลจริงๆอะ โอ้โห เต็มๆครับ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ลองรีไปก่อน น่าสนใจ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
คงต้องหาในรูปแบบนี้แล้วล่ะ ผมเล่นเจ้านี่ดีกว่า โอเคมีพิษครับยอดเยี่ยม แล้วผมก็คงจะต้องขายเจ้านี่ อันนี้ดีมากเลยนะ เยี่ยมเจอพิษครับ เป็นไปตามที่เราต้องการ กดรีได้ครั้งหนึ่งอะ ดีไวชิลกันเหรอ ไม่มี Battle Cry เศร้าที่สุดเลย ฮะ ไม่เจอ Battle Cry จริงๆเหรอเนี่ย มาเจอแล้ว เยอะด้วย โอเค เมื่อหลอกเขา เข้มไม่เลวเขาทำลายพิษเราด้วย โอเค พิษผมเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเศร้าอยู่ โอ้อย่างนี้ buff stat กันสนุกเลย <laughs> ไม่โอเคพิษไปกัดขย้ำตัวนั้น happy นิดๆ ตีดีมากเลยครับ ตีดีมากเลย โอ้อย่างนี้ชนะ ถือว่าเขาลดดาวนะถือว่าเขาลดดาว9 damage ปิดชีพเขาไม่ได้ถ้าคาเลกอนไม่ตายแล้วก็เขาตัวแตกแน่ แต่โชคดีสำหรับเขานะ
ดีสุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
โอเค ก็ เรายังมี Battle Cry ให้เล่นอีกเยอะ เอาละไหนดูซิเราได้ buff เยี่ยมเข้าไปใหญ่ มันเป็น Battle Cry ด้วยไง สวยมาก
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
สวยงามจริงๆอ่ะ อ่ะ ไม่ทัน จริงๆต้องไว้ตรงนั้นแหละ เราไว้หลังสุด เผื่อมันแบบมีตีกระจาย เราจะยังพอได้เปรียบอยู่บ้าง ตีตัวไหนก็ได้เรามี divine shield หมดอ่ะ ผมแอบเสียดายนิดนึงนะ ที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นไร มันขยี้ดาวเราไปแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมชนะแน่ๆล่ะ stat มัน buff ขึ้นมาจน พลังชีวิตสูงมาก เต็มๆ FK ถึงแม้ว่าตาแรกเราจะร่วมมือกันนะ ผมไม่ได้ทำ damage คุณ แต่ว่าถึงตอนนี้ผมต้องตีคุณให้แรงที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ละ ขออภัย ตัวละ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
ถามจริง อัพ6ดาวกันพร้อมกันซะด้วย แต่ผมไม่ได้ตัวแบบหุ่นยนต์ divine shield เลยเหรอ ผมหามันดีกว่า โอ้โอ <laughs> ดูซิว่าเจออะไรอ่ะ ใส่เข้าไป บัฟให้กับทุกตัวครับ อลังการงานสร้างมากๆ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
ถ้าเราตีก่อนขึ้นมาละอย่างเงี้ยแหละดีละ ปลอดภัย ถ้าจะเอาให้ safe สุดๆเลยนะ เอาไว้ตำแหน่งประมาณนี้ แต่ว่าไว้ตรงนี้ผมว่าก็โอเค YOLO นิดๆ นี่คือแบบผมต้องหวังว่าการโจมตีของเขาอะจะไม่มาป่วน divine shield ของเราเลยนะ ต้องลองดูว่าจะได้ตามที่คาดการเอาไว้ไหม ถ้ามองจากทรงอะเราได้เปรียบ โอ้โห ซัดกันเองก่อนแบบนี้ก็เยี่ยมสิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าการวางผมแอบดีนะเนี่ย เออ แล้วก็ Divine Shield เกิดมาใหม่ โอ้โห สมบูรณ์แบบ โอ้โห โหยเขาโชคดีอะเขาฆ่าคาเลกอสเราได้ เขาโชคดีมากเลย แต่ไม่มีโชคดีนะละ โอเค จบไหมเนี่ย 62 โอ้ยพอดี อือหือ ทีม Divine Shield กับโทคิ ส่งผลได้อย่างงดงามจริง ๆ เลยครับ แล้วตอนจบเนี่ย วางตัวแบบ Divine Shield ได้ perfect สุด ๆ เลย พอดีเด้แบบเกือบเกือบจะ maximum แบบ value เลยนะ
ยอดเลย
ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ดันต่อไปนะ
ยังจะกดดันต่อไปอีกเหรอครับ มันจบแล้วครับคุณบ๊อบ <laughs> เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในวันนี้ก็คงจะเพียงพอไม่เพียงเท่านี้ไว้ก่อน โอ้โห ไม่ยักจะรู้ว่าเราสามารถที่จะสร้างได้สมบูรณ์แบบมากมายขนาดนี้เนาะผม happy happy กับตัวเองมากๆเลย <laughs> ถ้าใครก็ตามที่ชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม